สวัสดีสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโปเกมอน ว้าววันนี้อยู่กับผมเบกเกียร์นะครับโอ้วันนี้เรียกได้ว่ามาแปลกนิดนึงเนื่องจากวันนี้ผมมาคนเดียวนะแน่นอนนะครับว่าตอนนี้เป็นในอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิด สองพันสิบเก้า นะครับก็อาจจะต้องลดจำนวนคนลงนิดนึงนะครับวันนี้อาจจะมาแบบเหงาๆหน่อยเดียวๆหน่อยแต่ไม่เป็นไรรับรองว่าวันนี้เรื่องราวเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหยิ่งใหญ่มากนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงอะไรที่เป็นอ่า first เลยนะก็คืออันดับหนึ่งเลยนะครับพูดถึงเลยก็คือเจ้าโปเกมอนที่เป็นตัวแรกจริงๆยิ่งต้องเรียกว่ายิ่งกว่าตัวแรกสินะก็เพราะว่าเป็นผู้ให้กำเนิดของโปเกมอนทั้งมวลเลยแน่นอนนะตอนนี้โอ้โหไม่พูดถึงเขาไม่ได้เพราะกำลังเป็นกระแสอยู่ด้วยนะครับนั่นก็คือเจ้าโปเกมอนที่มีชื่อว่าอาร์เซอุสนั่นเองนะถ้ามีรูปเดี๋ยวอย่าง insert ให้ดูนิดนึงนะครับผมก็เป็นเจ้าอาร์เซอุสนั่นเองตอนนี้ทำไมถึงเป็นกระแสนะก็ต้องบอกว่าตอนเร็วๆนี้เนี่ยทาง The Pokemon Company นะครับผมก็กำลังจะออกเป็นวิดีโอเกมภาคใหม่นั่นเองนะฮะซึ่งมีชื่อว่าโปเกมอน Legends อาร์เซอุสอ่า หลายๆคนอาจจะได้ดูเรียกว่า trailer ไปแล้วนะครับถ้าใครได้เห็นเนี่ยก็รู้สึกว้าวนะเพราะว่าเรียกว่าวิดีโอเกมเนี่ยก็พัฒนามาจนแบบว่าโอ้โหอยู่ในรูปของแบบสามมิติแล้วนะจากที่เมื่อก่อนเราเล่นกันเราเห็นในเกมบอยเนาะก็เห็นแค่แบบด้านหน้านะไม่เห็นข้างๆสักเท่าไหร่นะปัจจุบันนี้โอ้โหเรียกว่าเห็นรอบตัวสามร้อยหกสิบองศาเลยทั้งบนทั้งล่างนะครับผมแน่นอนครับเจ้าโปเกมอนภาคใหม่นี้ครับ Legends Arceus มากับโอ้โหในระบบที่เขาเรียกว่า Open World นะเรียกว่าเดินไปไหนก็ได้อ่าถ้าเพื่อนๆเคยเล่นโปเกมอน Sword and Shield จะเห็นว่าอ่ามีระบบที่เรียกว่า Wild Area เนาะที่จะมีเดินไปไหนก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถูกจำกัดอยู่ในพื้นที่ลักษณะก็จะคล้ายๆแบบนั้นนะครับผมแต่ว่าเนื้อเรื่องของเจ้าโปเกมอน Legends Arceus เนี่ยต้องบอกก่อนว่าโอ้เป็นเนื้อเรื่องที่ไม่ได้ต่อจากโปเกมอนภาคเดิมๆนะทีนี้เนี่ยเราจะพากันย้อนกลับไปในอดีตเลยตั้งแต่สมัยที่แบบว่ายังไม่มีโปเกเด็กยังไม่มีโปเกบอลเลยด้วยซ้ำนะก็จะได้เพื่อนๆก็จะได้เจอโปเกมอนที่เรียกว่าโปเกมอนโบราณนะครับหรือโปเกมอนที่มีแบบเขาเรียกว่าไง type ต่างๆนะครับเป็นร่างฟอร์มแปลกๆอย่างปกติที่ generation ใหม่ๆโผล่มาเนาะเราก็จะเจอกับโปเกมอนที่เป็นฟอร์มกาล่านะฮะหรือเป็นฟอร์มอาโรล่าถูกต้องไหมฮะแล้วพอมาเป็น Legends Arceus เนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เจอกับโปเกมอนที่เป็นฟอร์มเฉพาะสำหรับในอดีตนะฮะผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าภูมิภาคอะไรนะครับแต่ว่า detail รายละเอียดเนี่ยก็ตามที่มีข่าวออกไปนะครับตอนนี้ก็น่าเพื่อนๆหลายๆคนนี้ก็สามารถหาได้ดูได้ตามหาลิงก์ YouTube ทั่วไปนะครับผมมาพูดถึงเจ้าอาร์เซอุสกันดีกว่านะครับแน่นอนใครหลายๆคนรู้จักอาร์เซอุสนะครับในนามของเทพผู้สร้าง อ่าเขาสร้างอะไรบ้างนะครับโอ้โหถ้านึกย้อนมาจริงๆนี่เขาคือผู้สร้างโปเกมอนเลยนะครับอาร์เซอุสเนี่ยให้กำเนิดทั้งโลกเองนะ โลกของโปเกมอนนะครับแล้วก็ให้กำเนิดโปเกมอนด้วยนะครับผมก็สร้างโปเกมอนต่างๆมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งอ่าพวกพวก trio หรือพวกโปเกมอนธรรมดาโปเกมอนมายารวมถึงแทบจะทั้งหมดเลยด้วยซ้ำนะครับก็กำเนิดมาจากโปเกมอนผู้นี้ที่ชื่อว่าอาร์เซอุสนั่นเอง ทีนี้มาพูดถึงสิ่งที่อาร์เซอุสสร้างบ้างดีกว่าหลักๆถ้าเราจำกันได้อาร์เซอุสจะสร้างเทพอยู่สามตัวที่เราเรียกกันว่า Creation Trio ถ้าใครได้ดูหลายๆ อี พี ไปนะก็จะนึกออกใช่ไหมฮะก็จะมีทั้งเป็นเดียก้านะครับพาวเกียนะแล้วก็อาร์เซอุสนะครับซึ่งเทพทั้งสามตนเนี่ยก็จะเกี่ยวกับทั้งมิติเวลามิติความจริงแล้วก็มิติที่กลับด้านนะฮะโดยทั้งสามตัวนี้ก็เป็นจุดกำเนิดของการกำเนิดโลกของโปเกมอนขึ้นมานะครับแล้วอาร์เซอุสเนี่ยก็ยังสร้างเทพมายาอีกสามตัวที่เป็นเทพปกปักรักษาทั้งท้องทะเลสาบนะฮะโปเกมอนสามตัวที่ว่ามานะครับก็คืออาร์คนอมพิกซี่นะครับแล้วก็เอนริชนะครับทั้งสามตัวนี้โอ้เป็นโปเกมอนมายานะครับต้องบอกว่าเป็นโปเกมอนตัวจิ๋วๆนะคล้ายๆทูตนะน่ารักน่ารักนะแต่ว่าทั้งสามตัวนี้ก็เป็นโปเกมอนพลังจิตนะครับเขาเป็นตัวแทนของความมุ่งมั่นนะครับตัวแทนของอารมณ์นะฮะแล้วก็ความฉลาดนะครับก็ทั้งสามตัวนี้ก็เปรียบเสมือนกับจิตใจของมนุษย์นะครับซึ่งแน่นอนครับอาร์เซอุสก็ได้สร้างบางอย่างขึ้นมาครับที่อาร์เซอุสรู้สึกว่าผิดพลาดมากๆนั่นก็คือมนุษย์นั่นเองนะครับซึ่งมนุษย์เนี่ยทำไมอาร์เซอุสถึงรู้สึกว่าผิดพลาดขนาดนั้นนะครับก็ต้องย้อนกลับไปอีกครับตามประวัติเรื่องราวของโปเกมอนเนี่ยก็คือเหมือนกับอาร์เซอุสเนี่ยเคยไว้ใจมนุษย์มากๆเอ๊ะเรื่องราวคล้ายๆกับบางตัวเลยนะถ้าถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็เหมือนกับถูกมนุษย์เนี่ยหักหลังนะฮะแล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยก็รู้สึกว่าเราผิดพลาดมากเลยที่สร้างมนุษย์ขึ้นมาแล้วก็เลยไม่เชื่อใจมนุษย์อีกต่อไปเลยนะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยผู้คนเนี่ยก็มองเห็นอาร์เซอุสได้น้อยลงนะก็ไม่ค่อยได้เห็นนะเพราะอาร์เซอุสก็ไม่ปรากฏตัวให้มนุษย์นะฮะในโลกโปเกมอนได้พบเจอสักเท่าไหร่นะครับมาพูดถึงความสามารถของอาร์เซอุสกันดีกว่านะครับอาร์เซอุสเนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ยถ้าตามข้อมูลของ โปเกมอนเกมนะเขาบอกว่าอาร์เซอุสเนี่ยเป็นโปเกมอนธาตุ normal นะฮะแต่ว่าความสามารถของอาร์เซอุสเนี่ยโอ้ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆเลยนะเพราะว่าเขามีความสามารถในการปล่อยพลังทุกธาตุเลยนะเนื่องจากว่าอู๋เขาเป็นพระเจ้านะเป็นผู้สร้างนะก็ต้องมีพลังของทุกธาตุเลยนะครับตัวอาร์เซอุสเองเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเขาเป็นตัวสีขาวๆเนาะแล้วก็จะมีคล้ายๆกับกรงจักรที่อยู่ข้างหลังเขาเนาะที่ล้อมรอบขึ้นมานะกรงจักรตรงนี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับเป็นวัฏจักรนะฮะถ้าคุณสังเกตดีๆจะมีสี่มุมเนาะก็คือเกิดแก่เจ็บตายเลยนะก็คือวัฏจักรของวงเวียนชีวิตนั่นเองนะครับพูดอย่างนี้แล้วอูดูรู้สึกว่าเป็นโปเกมอนผู้สร้างอย่างแท้จริงเลยนะโอ้มีทั้งแบบวัฏจักรนะอยู่ในรอบตัวแถมยังปล่อยพลังแบบได้ทุกธาตุเลยนะเรียกว่าแข็งแกร่งมากๆแน่ๆนะครับโอ้ถ้าใครที่เคยเห็นนะก็ต้องหรือเคยจับมานะจะรู้ว่าโอ้พลังของเขานี่สุดยอดมากๆเลยนะครับมาพูดถึงในเรื่องของการ์ดกันบ้างดีกว่านะฮะ อาร์เซอุสเนี่ยถ้าพูดถึงการ์ดเนี่ยไม่นึกถึงใบนี้ไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คืออาร์เซอุสพาวเกียเดียกา หรือที่ใครหลายคนเรียกกันว่า เอ ดี พี นะเดี๋ยวขึ้นรูปไปดูนี่ติ๊งๆนะฮะก็คือโอ้โหใบนี้นี่ต้องบอกว่าตั้งแต่ออกมาใน format ของภาษาไทยนะจนในถึงตอนนี้ณปัจจุบันอ่ะก็ยังมีคนเล่นอยู่นะฮะก็ก็ด้วยความสามารถของเขานะ Outer Genesis นะครับเมื่อกด จี เอ็กซ์ นะฮะท่านี้นะครับมีต้องมีพลังงานเหล็กนะครับอย่างน้อยหนึ่งลูกนะถ้าติดเหล็กเฉยๆเนี่ยก็จะทำให้เพิ่มพลังโจมตีเนี่ยสามสิบตลอดทุก turn เลยนะครับผมแต่ถ้าเพิ่มพลังงานน้ำอีกหนึ่งลูกโอ้โหปิ้งไปกันใหญ่เลยครับเมื่อกดท่า จี เอ็กซ์ นี้ติดสองจี้น้ำกับเหล็กจะทำให้สามารถหยิบไพ่เพิ่มขึ้นได้เมื่อเราเอาคู่ต่อสู้อีกหนึ่งใบนะโอ้เรียกได้ว่าเป็นการ์ดที่ ถ้าใน format เราเราเรียกว่าโกงเลยล่ะนะว่าการอยู่ๆที่คุณจะหยิบไพ่เพิ่มขึ้นมาได้เนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องที่ มหัศจรรย์มากๆนะฮะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเป็นเทพเป็นผู้สร้างนะเราจะข้อได้เปรียบเขาหน่อยหนึ่งนะครับก็เลยกลายเป็นว่า เอ ดี พี เนี่ยตอนนี้ติด beta นะฮะตั้งแต่ ออกมาเลยนะตั้งแต่ ชุดถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยชุดศึกตำนานนะครับแล้วก็โอ้จนปัจจุบันเรียกว่ายังไม่หลุดจาก meta เลยนะโอ้ถ้าใครเนี่ยตอนนี้ไปแข่งศึกแย่งชิงลิซาดอนเนี่ยก็ยังเจออยู่เลยนะครับต้องบอกว่าใบนี้อยู่ยงคงกระพันมากๆแล้วก็ ผมเชื่อว่าในอนาคตนะถ้าเกิดมี format ที่อย่างที่เล่นกับ เอ ชี วาย ในปัจจุบันเนี้ยก็อาจจะมีคนเอากลับมาเล่นเรื่อยๆนะเพราะว่ามันเก่งจริงนะครับการหยิบไพ่ขึ้นมามากกว่าปกติไพ่หนึ่งเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะครับผม ใบต่อมาโอ้อันนี้น่าจะเก่านิดนึงแล้วก็หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนั่นก็คือ Arceus Prism Star อ๋อใบนี้ใส่ได้ใบเดียวเท่านั้นนะครับ Prism Star ใส่ได้ใบเดียวในหนึ่ง deck นะครับความสามารถของเขานี่ก็คือไม่รับเอฟเฟกต์จากโปเกมอนฝั่งตรงข้ามไม่ว่าคู่ต่อสู้จะตีมาให้ติดมึนติดชาหรือติดสถานะต่างๆเขาไม่รับเลยนะครับส่วนท่าโจมตีเนี่ยก็ตีแค่สามสิบเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเขามีความสามารถในการที่ว่าถ้าคุณมีโปเกมอนพืชหรือไฟฟ้านะหรือน้ำนะอยู่บน bench นะครับทำให้สามารถติดพลังงานสามใบที่ตัวไหนก็ได้โอ้โหเรียกว่าเป็นความสามารถที่โจมตีและติด energy จากในสำรับได้ทุกตัวเลยนะครับผมส่วนอีกหนึ่งใบใบนี้นี่ก็ไม่ค่อยเห็นคนใช้เท่าไหร่นะแต่ว่าเป็นใบที่พิเศษด้วยความที่เป็นอาร์เซอุสแล้วเป็นโปเกมอนเทพนะครับก็คือ Shining อาร์เซอุสนั่นเองอ่าหลายๆคนอาจจะนึกออกนะในชุดของปลุกตำนานนะครับที่มีการ์ด Shining ออกมาทั้งหมดเก้าแบบนะครับอาร์เซอุสก็เป็นโปเกมอนหนึ่งในนั้นที่ถูกทำเป็น Shining นั่นเองนะครับโดยเจ้าอาร์เซอุสนะครับ Shining อาร์เซอุสนะครับก็มีความสามารถในเรื่องของ ไม่เมื่อวางอยู่บนบนกระดานนะครับจะโปเกมอนบน bench ของเราทุกตัวเนี่ยจะไม่รับ damage จากฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะคล้ายๆกับเจ้า มิลกันเบนซ์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับก็ความสามารถอีกอย่างหนึ่งในการโจมตีของเขานะครับนั่นก็คือทำให้โปเกมอนฝั่งตรงข้ามทุกตัวเนี่ยโดน damage ตัวละสามสิบเลยนะเรียกได้ว่าเป็นการกระจาย damage ที่ค่อนข้าง รุนแรงเลยนะเพราะปัจจุบันเนี่ยตัวที่ทำ damage ทุกตัวเนี่ยค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะครับส่วนใหญ่นี่ตอนนี้ก็จะเป็นฝักหน้าฝักหลังนะอย่างละตัวสองตัวเท่านั้นเองนะแต่อย่างอาร์เซอุสที่เป็น Shining เนี่ยก็จะทำ damage ได้ถึงตัวละสามสิบเลยทีเดียวนะครับโอเคครับทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของอาร์เซอุสนะครับที่วันนี้เรานำมาฝากนะครับส่วนใครที่ยังอยากจะรู้สึกอยากจะอินกับเนื้อเรื่องของอาร์เซอุสหรืออยากจะรู้จักอาร์เซอุสมากกว่านี้ผมว่าทุกคนนี้ต้องตั้งตัวตั้งตารอโปเกมอนภาค Legends อาร์เซอุสแน่นอนครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเกมภาคนี้เนี่ยจะทำให้เรารู้จักกับเจ้าอาร์เซอุสมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับส่วนในเรื่องของการ์ดเนี่ยโหอย่างที่ผมบอกไปเจ้า เอ ดี พี นะอาร์เซอุสเดียก้าพาเกียถ้าใครอยากที่จะเป็นเจ้าของการ์ดใบนี้นะที่บอกว่าโกงมากๆเนี่ยก็สามารถไปหาซื้อหรือหาสะสมนะครับได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะครับผมส่วนถ้าใครมีข้อสงสัยยังไงเพิ่มเติมนะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้ใน LYNX Trading Post นะครับผมหากใครคิดว่าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดยังไงสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะเพราะว่าข้อมูลที่ผมหามาเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นข้อมูลที่ตามเว็บไซต์นะฮะก็อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างนะยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้ววันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับและอย่าลืมติดตามคลิปอื่นๆได้ทางนี้เลยครับทางนี้เลยใช่ไหมอีวุย